สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะพามาทำปุ๋ยนะคะ ก็มีถ่านนะคะแล้วก็ไข่ค่ะ สองอย่างนะคะ ไข่นี้ก็แม่ปานก็ล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะไข่ เขาจะล้างที่เพื่อว่าเอาขาวๆเขาออกค่ะเมือกไข่นะคะ ออกให้หมดเลยนะคะแล้วก็ตากแดดผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็ถ่านค่ะ ถ่านนี้แม่ปานก็จะมาตำตำให้ละเอียดพอเป็นผงก่อนนะคะคุณผู้ชม แล้วเราค่อยไปทำนะคะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะตำไข่ก่อนนะคะถ่านก็มีคาร์บอนนะคะ กันความชื้นได้ค่ะแก้เชื้อรานะคะ แก้เชื้อราได้นะคะแล้วก็กันไล่หนอนไล่แมลงถ่านก็มีคาร์บอนนะคะ แล้วก็มี ไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะคะอยู่ในถ่านนะคะ ค่ะเปลือกไข่เขาก็มีแคลเซียมนะคะ นี่ค่ะ กันไล่แมลงไล่มดได้นะคะเดี๋ยวแม่ปางก็จะลงมือทำเลยนะคะทำเราทำความสะอาดมาแล้วนะคะคุณผู้ชม แม่ปางก็จะใช้นี่เลยค่ะ เอาลงไปเลยนะคะ ไข่ก็ใช้ประมาณ ห้าถึงสิบ ฟองนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตำเลยค่ะ ตำให้หมดเลยนะคะ เราจะตำหยาบๆก็ได้นะคะป้องกันหนอน ป้องกันหนอนหอยทากนะคะคุณผู้ชม ค่ะแล้วแม่ปางก็จะตำเลยนะคะ ตำแล้วถ้าเราใช้ไม่หมดก็เอาใส่ขวดไว้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยแม่ปานตำเก็บสะสมไว้นะคะก็ใช้ได้นะคะเนี่ยแล้วแม่ปานก็จะตำ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะแม่ปานก็ตำใกล้จะละเอียดแล้วนะคะ เราจะใช้แบบหยาบๆก็ได้นะคะกันหอยทากหอย กันหอยทากกันแมลงมากัดกินใบเขานะคะคุณผู้ชม ค่ะก็ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ละเอียดแล้วค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะใส่ขวดไว้นะคะ ใส่ขวดไว้เลย ตำเก็บสะสมไว้นะคะ ค่ะแล้วเราก็มาตำถ่านนะคะ ถ่านนี่ค่ะ ถ่านแม่ปานก็ซื้อมาถุงละยี่สิบบาทนะคะก็ได้เยอะนะคะซื้อมานานแล้วก็ยังใช้ยังไม่หมดนะคะ แม่ปานก็จะเลือกก้อนเล็กๆตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นได้นะคะคุณผู้ชมแต่แม่ปานใช้ตำนะคะ ค่าน้ำก็ประมาณหนึ่งลิตรนะคะแม่ปานจะใส่แก้วไว้นะคะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะตัก ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย แล้วก็คนให้เปลือกไข่ลง ไปในน้ำนะคะ คนก่อน แล้วเราก็ตัก ผงถ่านนะคะ ใส่สามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลย ครบแล้วนะคะสามช้อนโต๊ะ แล้วเราก็คน คนเข้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ปานก็จะเทใส่กับน้ำ ถ้าถ้าใช้น้ำยี่สิบลิตรก็ กะปริมาณเอานะคะเลยค่อน ก้นหน่อยนะคะเทใส่แต่แม่ปาน ใช้น้ำสิบลิตรนะคะแม่ปานก็จะใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ แม่ปานก็จะเทใส่เลยนะคะครึ่งหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็คนนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็ไปรดเลยนะคะ แม่ปานก็จะรดกับตามต้นไม้ของแม่ปานนะคะละอองดาวนะคะ รดเลยมีแก้วใช้แก้วมีขันใช้ขันรด รดเลย รดต้นพริกของเราด้วยนะคะ กันเชื้อรานะคะ แถมไม่ให้แมลงมากัดกินใบเขาด้วยนะคะหอยทาก กันไว้เลยนะคะ เฟิร์นฮาวายด้วยนะคะ รดเลย และแม่ปานก็จะรดนกน้อยนำโชคของแม่ปานด้วยนะคะ ออกดอกเต็มเลยนะคะ โรสมะลิ ของเราด้วยนะคะ รดเลย ดูแก้วสารพัดนึกของแม่ปาน ใบใหญ่ใบเขียวมากเลยค่ะ และแม่ปานก็จะรดเลยนะคะ รดได้เลย ไม่ให้เชื้อราไม่ให้เป็นเชื้อรานะคะ รดฤาษีผสมเราด้วยนะคะกำลังงามนะคะ ถ่านก็มีคาร์บอนนะคะกำจัดไล่หนอนและแมลงได้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ